พันตำรวจโท มาโรจน์ขวัญเมือง รองผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าดสบชน.พร้อมด้วยนายเอกรักษ์กลุ่มชมแข หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ร่วมกันแถลงถึงสถิติเด็กหายประจำปี 2566 โดยนายเอกลักษณ์ยังระบุว่าสถิติการรับแจ้งเด็กหายจากมูลนิธิกระจกเงาปี 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 296 ราย ถือว่าสถิติเด็กหายเพิ่มขึ้นสูงในรอบ 5 ปี สูงกว่าปี 2565 ถึง 17% สาเหตุหลักกว่า 58% หรือ 172 ราย เด็กสมัครใจหนีออกจากบ้านนะคะ
อืม
เป็นข้อมูลที่น่าตกใจครึ่งหนึ่งเนี่ยตั้งใจจะหนีออกจากบ้าน
ค่ะ
เพราะบางส่วนเนี่ยความรุนแรงในครอบครัว ส่งผลทำให้เด็กออกจากครอบครัวออกจากสถาบันครอบครัวไป
อืม
รองลงมาค่ะคือกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการช้ามีความพิการทางสติปัญญาหรือว่าป่วยทางจิตเวชสูญหายกว่า 19% หรือ 56 รายและเด็กถูกลักพาตัว 5 รายในปีที่ผ่านมาโดยช่วงอายุของเด็กที่หายออกจากบ้านค่ะมากที่สุดก็คือ 11-15 ปีรวม 138 รายรองลงมาคือ 16-18 ปี 96 รายและช่วงแรกเกิดจนถึง 10 ขวบ 62 รายค่ะโดยกลุ่มวัยรุ่นอายุ 11-15 ปีถือว่ามีความเสี่ยงในการตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านสาเหตุหลักอย่างที่บอกไปความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็เรื่องของออนไลน์ค่ะเป็นดาบสองคมเลย
ค่ะ
พูดคุยกับคนแปลกหน้าในสื่อสังคมออนไลน์หนีตามเขาไปเลยโดนถูกหลอกลวงไปทำให้ในปีที่ผ่านมาค่ะมีเด็กวัยรุ่นหายออกจากบ้านและภายหลังก็พบว่าถูกฆาตกรรมด้วยนะคะ
อืม
โดยทางพันตำรวจโทมาโรจน์ยังระบุได้ว่าเด็กหายจากการถูกลักพาตัวนับว่าเป็นปัญหาสำคัญของสังคมค่ะจึงย้ำเตือนผู้ปกครองให้ระวังเด็กโดยเฉพาะช่วงอายุตั้งแต่ 4-10 ปี โดยจะมีความเสี่ยงสูงสุดถูกลักพาตัวไปปัจจัยเสี่ยงสูงสุดค่ะคือการที่ผู้ปกครองนั้นปล่อยให้เด็กไปเล่นตามลำพังแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ใกล้บ้านเด็กไปวิ่งเล่นหรือว่าคุ้นเคยกับสถานที่ต่างๆแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบหรือว่าอาจจะ มีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นมีการลักพาตัวเด็กเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามค่ะผู้ก่อเหตุเขาจะใช้โอกาสนี้ค่ะเข้ามาตีสนิทเด็กๆมาพูดคุยแล้วก็ลักพาตัวเด็กไปในที่สุดนะคะขณะที่วันเด็กแห่งชาติในปีนี้ค่ะขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองเพื่อเป็นการป้องกันเด็กพลัดหลงสูญหายให้ผู้ปกครองนั้นจดจำรูปพรรณของบุตรหลานตำหนิเสื้อผ้า ให้มีการถ่ายรูปล่าสุดพร้อมกับชุดที่ใส่ก่อนจะออกจากบ้านมีการติดป้ายชื่อเอาไว้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ตัวเด็กแล้วก็สอนให้บุตรหลานที่พลัดหลงนั้นไปยังจุดนัดพบ
ค่ะ
คือ น้องสวนน้องเอ
ค่ะ
ถ้าหนูหายนะลูก
ถ้าหาแม่ไม่เจอหาพ่อไม่เจอไปเจอกันตรงไหน
ป้อมยามตรงนี้เลย
ค่ะ
ที่หนูเดินผ่านมาตรงนี้เลยนะอย่าไปไหนนะ
อืม
ใครมาชวนห้ามไปโดยเด็ดขาด
ค่ะ
บอกว่ามาจากเนี่ยเมื่อกี้คุณแม่บอกให้พาไปห้ามไปโดยเด็ดขาดนะ
ค่ะ
ต้องฟังคุณแม่ฟังคุณพ่อเท่านั้นหรือว่าฟังผู้ปกครองที่พาไปเท่านั้นเวลาที่พลัดหลงกันอย่าไปเชื่อคนอื่นอย่าไปเชื่อคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาด หากค้นหาบริเวณงานและยังไม่พบตัวเขาบอกว่าผู้ปกครองสามารถโทรแจ้ง191ได้เลยหรือว่าแจ้งว่าเด็กหายในทันทีโดยไม่ต้องรอครบ24ชั่วโมงนะคะเวลาเด็กหายโทร
บางบ้านมีเคล็ดลับคุณพึ่งบางบ้านมีเคล็ดลับคือผู้ใหญ่เนี่ยชอบมาหลอกเด็กว่าเนี่ยแม่ซื้อขนมให้อยู่ร้านตรงโน้นแม่บอกให้มาพาไป
ใช่ใช่ อืม อืม
ให้น้าพาหนูไปเลือกขนมเลย เด็กเขาจะมีเคล็ดลับกับคุณแม่เขาจะให้ถามคนแปลกหน้าอะไรเป็นคำถามสักอย่าง
ค่ะ อืม
สมมุติเขาถามนะคะสมมุติว่าเมื่อเช้ากินอะไรแล้วก็เตรียมคำตอบกันไว้
อืม อืมใช่ค่ะ
ว่าตอบตรงกับที่เราเตรียมกับแม่ไว้ไหม
ใช้เทคนิคนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแต่คือ
จะรู้กันแค่คนในครอบครัว
เราต้องพูดเราต้องทำความเข้าใจกับลูกนะไม่ใช่ว่าพูดครั้งเดียวก่อนออกจากบ้านแล้วเด็ก3
อืม
ขวบบางทีเด็กจำไม่ได้
อ่า
เราอาจจะต้องฝังในหัวเด็กเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็เทคนิคที่บ้านของบ้านไฟนะใช้วิธีใส่เสื้อคู่ค่ะ
อืม ใส่เสื้อคู่กัน
ใส่เสื้อคู่ใส่เสื้อเป็นกลุ่มเลยกับหลานเวลาถ้าเกิดหายไปก็ไปถามได้ว่าเห็นเด็กที่ใส่เสื้อแบบนี้ไหม
ให้เหมือนกัน
และก็ค่อนข้างที่จะหาได้ง่าย
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคนึงนะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิค ใช่ค่ะ
ป้องกันเด็กพลัดหลงสูญหายด้วยแล้วที่สำคัญอย่าเชื่อคน